นางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขต สอง อำเภอสันกำแพง ได้รับการประสานจากองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง ว่าลำน้ำแม่ออนมีความตื้นเขิน และประสบปัญหาวัชพืชขึ้นขวางทางน้ำจำนวนมาก จึงได้ประสานผ่านมายังสจ.ปูน เพื่อขอความช่วยเหลือ และแก้ปัญหาให้กับประชาชนสองฝั่งลำน้ำในพื้นที่ นายพิชัยเลิศพงศ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จึงอนุมัติเครื่องจักร พร้อมทั้งน้ำมันเชื้อเพลิง และเจ้าหน้าที่สนับสนุนการทำงาน เข้าทำการขุดลอกลำน้ำ พร้อมทั้งกำจัดวัชพืชต่างๆออกไป เพื่อให้น้ำไหลได้สะดวก ลดปัญหาน้ำเน่าเสีย และปัญหาวัชพืชที่ขวางเส้นทางน้ำดังกล่าว ซึ่งตลอดการทำงานครั้งนี้ นางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขต สอง อำเภอสันกำแพง ได้ลงพื้นที่ติดตามสนับสนุนการทำงานด้วย
กับผมนายสวัสดิ์คติกุลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลร่องแดงในนามของพี่น้องประชาชนบ้านบางทานและพี่น้องตำบลหนองบัวแดงและในส่วนของ ทางคณะผู้บริหารรวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านต้องขอขอบพระคุณ ท่านนายกพิชัยและทางท่านสจปูนเขตสองอำเภอสารแพงที่ได้อนุมัติรถแบ็คโฮมาขุดลอกลำเหมือง สาย ลำเหมืองแม่ออน ในตำบลหนองบัวแดง เนื่องจากเพราะว่าลำเหมืองแม่ออนณปัจจุบันนี้มีสภาพ ตื้นเขินและมีในส่วนของผักตบชวาค่อนข้างจะมาก ดังนั้น การขุดในครั้งนี้ทำให้น้ำได้ไหลผ่าน ในส่วนของลำน้ำแม่ออนได้ดีขึ้น รวมทั้งการดำเนินการ ในเรื่องของการที่จะ หาน้ำแหล่งน้ำเข้าไปสู่ ในส่วนของภาคการเกษตรก็สะดวกยิ่งขึ้น องค์การบริหารส่วนตำบลแดงและก็ในส่วนของพี่น้องประชาชนต้องขอขอบพระคุณท่านนายก พิชัยเลิศพงศ์สอนและทางท่านสจณัฐกิตาพ่วงตรงเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ผมสอบตแสงชัยการุณธนา สมาชิกเขตหนึ่งตำบลร่องวัวแดงครับขอขอบคุณ ทางอบตร่องวัวแดงช่วยประสานผ่านทางท่านสจ ปูนถึง นายกพิชัยนายกอบจส่งเครื่องจักรมาช่วย ขุดลอกลำน้ำแม่ออน เพื่อช่วยการเกษตรของชาวบ้านครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของน้ำประปา ครับขอขอบคุณครับ
เมื่อได้รับเรื่องร้องเรียนจากทางองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดงนะคะ เกี่ยวกับปัญหาลำน้ำแม่ออนที่มีความตื้นเขินและมีวัชพืชขึ้นขวางทางน้ำเป็นจำนวนมากนะคะ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นำโดยท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ดำเนินการส่งเครื่องจักรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่มาดำเนินขุดลอกให้ในครั้งนี้นะคะ ดิฉันนางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรงนะคะ หรือสจปูนต้องขออนุญาตเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ที่บ้านวังทานหมู่หนึ่งตำบลร้องวัวแดงอำเภอสันกำแพงนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนและความต้องการของพี่น้องประชาชน และได้ส่งเครื่องจักรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ มาดำเนินการขุดลอกบริเวณลำน้ำแม่ออน ที่หมู่หนึ่งบ้านวังทานตำบลร้องวัวแดงอำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ให้ในครั้งนี้นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ